สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ป้าอยู่ตรงทางรถไฟนะ นี่ มี ข้างบนก็จะเป็นสะพานรถยนต์ข้าม ข้างล่างก็จะเป็นทางรถไฟ พามาเดิน วันนี้พามาเดินสวน แต่ป้าว่าจะพาข้ามไปที่เรือ แต่ป้าข้ามไม่ได้ เพราะว่าเขาไอ้กั้นอยู่วันนี้เขาซ่อมแซมกัน เลยเข้าไปไม่ได้ ป้าเลยต้องมายืนถ่ายข้างทางรถไฟเนี่ย เดี๋ยวป้าจะพาไปดูดอกไม้สวยๆนะ เนี่ย มากับมากับน้อง ข้างหลังเนี่ยเห็นไหมเสื้อแดงๆนั่นน่ะ โทรศัพท์ ติดต่อรถอยู่ รถ รถจอดไว้อะ คนมาชนมาขูดของเขา ดูสิเนี่ยดอกอันเนี้ยยังออกไม่เต็มที่นะเนี่ย ทุกคน เห็นไหมดอกสวยๆ นะ เห็นไหม เนี่ยเขา ออกบ้างยังไม่ออกบ้างเนี่ยใบใบก็เริ่มปริแล้ว เขาจะออกก่อนใบ ดอกไม้ที่นี่พอเข้าหน้าร้อนน่ะดอกแย่งออกแล้ว สะสวยมาก นะ เห็นไหมเห็นเห็นนะป้าไหมจ๊ะ <laughs> ป้าอยู่นี่เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าก็ต้องไปทำงานแล้ว เนี่ยเห็นไหมดอกไม้สวยๆ ยังออกมาเต็ม อุ้ยน้ำอะไรน้ำไอ้แบล็คเบอร์รี่มันเกี่ยวป้า อืม แล้วป้า พาไปดู โอ้นี่ ต้นนี้ เป็นกระจุกเลย ฟู เดี๋ยวให้ดูข้างบน นี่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  ถ้าออกเต็มที่อ่ะเขาจะออกงี้ จ่ายค่าจอดรถไปชั่วโมงนึง เห็นไหมเนี่ย เห็นป้าไม้อยู่ในดง นี่ <laughs> มาเดินเที่ยวกับป้า นู่นต้นนู้นน่ะใหญ่มากเลย ทุกคน เดี๋ยวป้าจะพาไป ตรงนี้แฉะ แฉะมากๆ เตรียมแบตเตอรี่มาด้วยนะเนี่ย วันนี้ป้าน่ะ แบตเตอรี่ไว้ไว้ไอ้นี่ ไว้ชาร์จ เดี๋ยวพามาดูต้นใหญ่ เมืองเนี่ยเขามีแต่ park เยอะแยะหมดเลย มันอยู่ไม่ไกลบ้านป้าไง มาง่ายๆให้ดู อันนี้ดอก เห็นไหม เห็นไหมทุกคน เนี่ย ดอกไม้ที่เนี่ย เห็นไหม เห็นป้าไหมจ๊ะ <laughs> อยู่นี่นี่นี่อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า <laughs> หนูทิ้งน้องไว้ตรงนู้น โอ้โห สวยสวย อยากอยู่ตรงนี้ มีเธอและมีเรา <laughs> ไม่มีกลิ่นนะ กลิ่นเหมือนน้ำผึ้ง อืม กลิ่นธรรมดา นะ สวย ท้องฟ้าก็สวย มีแดดแล้วท้องฟ้าเนี่ยไม่เห็นขี้เมฆไหม เห็นขี้เมฆไหมทุกคน สวยงาม เห็นไหม เห็น park ไหม ป้าจะพามาเดิน ไปเรื่อยๆ เดี๋ยว เห็นไหมต้นที่พี่ป้าถ่ายเมื่อกี้นะมะขาวไปหมดเลย แต่มันสูงไง ตอนแรกอะป้าว่าจะไปที่สวนเมื่อกี้ สวนที่ตรงนู้นไง ทีนี้ก็ว่า เอ้ย ไปตรงเรือดีฟ่าไปดูเรือ ดูเรือดีฟ่า มาที่เรือ เรือปิดอีก เขาซ่อมบำรุง ไอ้ตรงขะทางข้ามเรือไง เพราะอันนี้โรยหมดแล้วเนี่ย เนี่ย ลมพัดอยู่ข้าง แบบมันโล่งไง มันโล่งก็ลมก็พัดไปก่อน นะ เนี่ยป้าชอบมาเดินเงี้ยเลยมะ คนเดินกันเยอะแยะหมดเลยนู้นนะ ตรงนู้น เดินกันเป็นแถวเลย เข้าไปที่เรือไม่ได้ไง มาเดินวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานแล้วทำงาน เขาว่าไอ้ต้น ต้นนี่นะกระเทียมกำลังออกป้าก็ไม่เคยเห็น แต่คอยบองอยู่ เคยเห็นใน YouTube ที่เขาลงกันอยู่น่ะ อ่ะ ดูอีกที นี่ความสวยงามของต้นไม้เห็นไหมเนี่ย ใบไม่มีมีแต่ดอก ใบออกทีหลัง นี่ สวยไหมทุกคน เดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวออกจากตรงนี้ป้าจะพาไปอีกที่นึงนะ เราไปดูสิ ว่ามีดอกอะไรออกบ้างตอนนี้ เนี่ย เนี่ย อากาศดีบรรยากาศดี สดชื่น น้องมาแล้ว <laughs> สดชื่น เดี๋ยวจะถ่ายรูป ถ่ายรูปลง เฟซบุ๊ก ด้วย ให้ทุกคนได้เห็น อืม เออเดี๋ยวให้ดูให้ดูไหนบอกมือใหม่บอกมือใหม่น้องแนน ไหนล่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย บอกมือหน่อยน้องแนน <laughs> เห็นไหมแดงๆหน่อยๆ แหมจะมามาลาหน่อยมาลาหน่อยโหจะไปแล้วเนี่ย คนดู คนมากันเยอะแยะเนอะ เขาจะเข้าข้ามไปตรงน้ำนั่นแหละข้ามไม่ได้ไง ฮะ นี่มานี่มานี่กันมาเข้าเข้ากล้องตรงนี้ ตรงนี้สวยมากเลยนะเนยมาเร็ว อืม
ไม่แน่ใจเลยอะ สวยจริงนะ
เออ
ทำไมมันดูแบบว่า <laughs> วิวไม่ไม่โอเคเลย
มามามานี่นี่นี่มีดอกไม้ข้างบนเธอเห็นไหมเนี่ย
จริงดิ
เออเนี่ย
นี่มันเป็นวิดีโอนะ
เนี่ยปะ เออวิดีโอ วิดีโอ
ถ่ายเป็นถ่ายรูปสิ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายวิดีโอเนี่ยจะลาแล้วไง
อ่า สวัสดีค่ะอ๋อลาแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ก็ไอ้น้องแนนนี่น้องแนนพาพี่พาป้ามาพาป้ามาเดินแต่เราจะว่าจะพาไปดูเรือแต่เราเข้าไม่ได้ไงเขาซ่อมแซมไอ้นี่
อืม
อ่าฝ่ายน้ำ ก็เลยเข้าไม่ได้ป้าก็เลยมาถ่ายเอาเลาะๆแถวนี้เท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ เออ แล้วเดี๋ยวได้เจอป้าคลิปหน้าอีกตอนนี้จะเจอป้าบ่อยเลยเพราะดอกไม้เริ่มออกแล้วบ๊ายบาย
บายบายค่ะ บ๊ายบา
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามป้า
ย